โอเคได้จ้ะ
สวัสดีคุณเลยนะครับ
ที่วัดน่ะเหรอ
นั่งเศร้าคุ้ม
จ้ะ
โอ้ ไข่นุ้ยไข่นุ้ย
ได้ได้ค่ะ จ้ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขนุน
ไอ้ขนุนไม่เท่าไหร่
มันจะแย่งน้อง
ไอ้ไข่นุ้ยนู่นน่ะ
ขนุน นั่งลง
ไม่แส่แล้วเนี่ย
ไม้แซ่แล้วเอาหนีเลย
เดียวมาแล้วเธอ
มาแล้วเธอ
โอ้
นี่
เอาผู้หญิง
เอาผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอคะ
ตัวใดผู้หญิงวะนี่วะ
มีกี่ตัว
บอกค่ะผู้หญิงตัวนี้บอกค่ะ
อันนั้นไม่แน่ใจตัวผู้ตัวเมียอันนี้ใบหยก มีชื่อทุกตัว อันนี้น้องใบหยก
โอ้ยผู้หญิงเหรอผู้หญิง
อันนี้ตัวผู้
เบียร์
อ้าวเบียร์มาพิสูจน์ดิ
พิสูจน์เมีย
ยังไง
แมวตัวผู้ตัวเมียเบียร์
นะ
ก็เบิ่งบ่เป็นเนาะ
ค่อยก็มึงบ่เป็น
ตัวนี้มีจิมมี่ว่ะ อันนี้มีไข่
อันไหนเป็นใครเพราะมันคือกันเนาะ
มันคือกัน
อันไหนมีจิมมี่ เอออันนี้มีจิมมี่
อันนี้จิมมี่บอนี่นะ
ไม่ทานสมอง
อันนี้มีจิมมี่ อันนี้ชื่อไหนอะเอาไปตั้งชื่อใหม่ก็ได้ค่ะ อันนี้น้องใบบัว น้องใบบัว อันนี้น้องใบทอง น้องใบหยก
เอาหมดเลยไหมคะ
โอ้
ไม่ไหวมั้ง
เอาไหวมั้ง
เอาใบบัวกับใบทองไปก็ได้ เอ้ยใบเงินกับใบทองไปก็ได้ จะได้เป็นคู่กัน จะได้ไม่เหงา
อ้าวคือบ่รับ ถ้าพูดจังใดกับบ่รับ
ดูใส่ยังโอนน้ำย่ายมั้ง
เอาอีกตัวหนึงไป
อยากไปเลยลูก
อีกตัวหนึงไปไหน
อยากไปละคะ
กำลังตาหักกันนะ
กำลังน่ารัก
อีกตัวหนึงไปไหนเขาจะหน้าตาคล้ายกันนู่นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างล่างเขาจะเป็นแฝดกันเขาจะคล้ายกันค่ะ
เบียร์
โอ้เปิดอันนั้นละแม่จะให้เบิ่งแมวนี่แม่มาเฮิรนนั่นมีต้องง่อยนะ
เดือนบ่นี่นะเดือนบ่ เดือนกว่าหรือเท่าไหร่ดีนะอันนี้
2 เดือนค่ะ
2 เดือน
ตัวขาวนะ ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวหนึงอยู่ข้างล่าง
ตัวผู้
ดูยังไงอ่ะตา ดูไม่เป็น
อันนี้มีจิมิเมื่อกี้
เรามันมีอยู่แล้วก็สองตัว
ขนุนไล่น้องอยู่ข้างล่างมาอีกตัวสิลูก
ผมยังได้แบบนำโชคนะ
โอ้เปิดกล้องมันละเอาเปิดตัวใด
เปิด
นะโอ้นี่ เบิ่งดูเบิ่งดูจะได้อยู่บ่นี่แบบนี้
นี่แบบนำโชคเรามา
โอ้
เอามาปิด
จะเบิ่งดู
ไปหาแสงย้อนแสงอะสิมันมืด
ตัวเมียโอ้ยได้ตัวเมียตัวผู้
หนูกินเก่งเหรอลูกพุงกลางเลยนี่ พุง
โอ้เบิ่งดู
ไอตัวนี้ไอ
กลางเลยนะเรานี่
โอ้ยังได้อยู่บ่
ตัวนี้ชื่ออะไร
ฮะอันนี้ของทองไอ้ใบทองค่ะ
ได้
ไอตัวดำนั่นน่ะ
ใบทอง ใบตาล
ไอจาน
ใบหยก
โอ้ยบ่เท
เออตัวสีขาวเป็นหนังงาม
อันนี้ขนุน
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ขนุน
อันนี้ไม่ใช่แมว
ขนุนเห็นไหมแม่คือ ขนุนพอเห็นไหมแม่แล้วคือแบบ
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่เรียนจนเป็นหนุ่มแล้วไปปีใหม่ไม่มาเลย
ตัวขาวเบียร์
อยู่บ้าน
ไหนอะไปไหนหมดแล้วนะ
หมดแล้วอยู่ข้างล่าง
เราอยู่ข้างล่าง
อืม
ตอมตัวนี้เลยตอม
เอามันออกมาได้แล้วบ่
โอ้มากบอก
ผู้ชายอย่างนั้นนะ
เห็นไหมขนุนเห็นไหม
ผู้ชายก็งามนะแต่
ขนุนได้น้องมา
เอาให้คนอื่นเลยเนี่ยให้คนอื่นเลี้ยงเลยขนุนน่ะ
มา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 
มาเทียบกับตัวผู้ถามมันนะ
อ๋อมีห้าตัว
อืม
น้องใบหยกหนูว่าจะเอาน้องใบหยกไว้
ตอน <laughs> ว่าจะไปโอ๊ย
โอ้น้องตัวขาว
อ๋อมันตัวขาว
น้องใบหยก
โอ้ย
ตัวนี้สวย
ตัวขาวมันสวย
กำลัง ปรับโฟกัสใส่อยู่อะ
ตัวผู้ไม่หรอก
อืม
หนู อยากได้ตัวผู้ไว้กลัวว่าแบบไอ้นี่
อ่าอ่า
เออ
ด้วยอะค่ะ
อืมอืม
ขยายผล
ใครเอาใช่ เหนื่อย
ไป
มีหลายตัว
เอาไปใส่กล่องไว้ก่อนถามมันหายอยู่ขนาดนั้น
แง้วแง้วแง้ว
ใบหยกพอ
อืม
ก็
นู่นตัวนั้นน่ารักมาจับตัวนี้ชื่ออะไร
ฮะ
อย่าทำน้อง
เอาไปใส่กล่อง
อันนี้ใบเอาใบเงิน
ไม่ อย่าทำน้อง
ตัวนี้เดี๋ยวมีจิมิหรือมี
ไม่
เดี๋ยวดูชิ
ไม่อย่าทำ
อันนี้
โอ้
น้อง
ก็มีจิมิตัวนี้ก็โอเค
ยโดนแล้ว
เออตัวนั้นไง
ตัวนั้นก็มีจิมิ
ตัวนี้ก็มี
ตัวนี้ก็
ตัวเด้ตัวเด้
จิมิ
เนี่ยตัวนี้ก็สวย
ตัวนั้นก็ลายงามตอบเอาตัวนั้นตอม
เสือนี่
เออตัวนี้ลาย
เออเอาตัวนี้แหละ
ลายเสือนี่
สวย
ตัวนี้ก็มีจิมิค่ะ
จ้า
เอาไปสองตัวเลยมันได้มีเพื่อนนี่
พี่
อยู่ในรถก็สองตัวแล้ว
นัทเอาออกเอาออก
อยู่รถสองตัวนะ
อ๋อ
2 เดือนนะ
ซื้อมาแต่สลักจ้าไปซื้อ
ฮะ
ไปเอามาเมื่อกี้สองตัวอยู่สารคาม
แมวอยู่โรงเรียนไปซื้อสารคาม
อืม
สองตัว
แล้วเรามีสองตัว
อันนี้ซื้อไปเลี้ยงมาครับ
ซื้อไปเลี้ยงบ่
จ้าซื้อ
อ๋อ
โอ้จ้าจ้า
ไหนไปแอบดูในรถหน่อยสิ
คนบอยตาย
แมวตายแมวตายมันไม่สองสมือให้นะ
แมวตายถึงรถเหยียบหน้าบ้าน
อ๋อ
อุ้ย
จ้าก็
ฟูจิ
อ๋อ
เลย
น่าสงสาร
พัน
ซื้อมา
จัง
เมื่อกี้ไง
แทน
ซื้อมาแทน เอาน้าไป
เวลากระดิกมุงกระดุมมือตื่นแล้ว
เอาตัวนี้แหละจ้านี่
อืม
ตัวนี้ป่ะ
มีค่าสินสอดอยู่บ่
เอาไม่ค่ะไม่
นี่เอาไป
พอดีพระอาจารย์เพื่อนเอามาให้
อืม
โอ้จ้า
หนู
อาจารย์เจ๋วไหนหนูขอไปแอบดูสองตัว
อืม
จ้าได้จ้า
หน่อย
อืม
อยากดู เหมือนกันบ๊อก
โอ้ มาตัวเดียว
ขนมลูกอย่าเข้าไป
โอเคนะครับ ก็แบ่งปันกันเลี้ยงเนาะ
แบ่งช่วยกันเลี้ยงแบ่งกันเลี้ยงไป
พี่นายก็ เลี้ยงมีลูกเยอะพี่นายนะ
พอทั้งนี้
มีลูกเยอะ
สบายแล้วนี่
เอาเลยเอาเลย
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็
เอาเลยไม่เอาเลย
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย